นายทัชกร หัตถาธยากูล ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมถ่ายทอดองค์ความรู้และระดมความคิดเห็นการศึกษาความเหมาะสมเพื่อประกาศเป็นพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในเขตพัฒนาการท่องเที่ยวอารยธรรมอีสานใต้ที่ห้องประชุมโรงแรมอันวาเรสอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์โดยองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชนหรืออพท.จัดขึ้นเพื่อนำองค์ความรู้จากการลงพื้นที่ศึกษาความเหมาะสมองค์ประกอบของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆสู่การพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมโดยมีส่วนราชการภาคเอกชนภาคธุรกิจด้านการท่องเที่ยวองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้แทนหมู่บ้านท่องเที่ยวร่วมรับฟังและแสดงความคิดเห็นซึ่งโครงการดังกล่าวคณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมมหาวิทยาลัยมหาสารคามร่วมกับองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชนมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีมหาวิทยาลัยพะเยาและมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงร่วมกันจัดกิจกรรมศึกษาความเหมาะสมเพื่อการประกาศพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในเขตพัฒนาการท่องเที่ยวอารยธรรมอีสานใต้ซึ่งเป็น1ใน 15 เขตพัฒนาการท่องเที่ยวตามประกาศของคณะกรรมการนโยบายการท่องเที่ยวแห่งชาติโดยเขตพัฒนาการท่องเที่ยวอารยธรรมอีสานใต้ประกอบไปด้วย 5 จังหวัดได้แก่จังหวัดนครราชสีมาจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีทรัพยากรการท่องเที่ยวทั้งทางธรรมชาติประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตของกลุ่มคนที่มีความหลากหลายและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ควรได้รับการพัฒนาเพื่อเป็นเครื่องมือในการพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีให้กับผู้คนและชุมชนในเขตพื้นที่โดยจะประกาศเขตพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนและมุ่งสู่พื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในระดับสากลด้วยแนวทางขั้นตอนตามเกณฑ์มาตรฐานการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกต่อไป
ผมในฐานะที่เป็นตัวแทนของ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นผู้ว่าราชการ